ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้สวัสดีในช่องวันตรุษจีนนะสำหรับคนที่กำลังติดตามรับชมช่อง Vammy Enews ซึ่งช่องนี้ก็อัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับฝั่งบันเทิงประเทศจีนเป็นหลักเลยนะคะเกือบที่จะ 99% ชื่อช่องเดิมคือรักจีนจัง ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะขอให้ทุกคนนั้นมีความสุขมากๆ เราไปติดตามเรื่องราวข่าวๆของพระเอกท่านนี้จางรั่วหยุนตอนแรกค่ะแวมเห็นใน account เวยป๋อของจางรั่วหยุนนะเห็นแวบๆกับรูปภาพนี้โหดีใจมากๆหาญท้าชะตาฟ้าปริศนายุทธจักรซีซั่น2มาแล้วที่ไหนได้นะคะไม่ใช่เจอแกงเข้าไปหม้อใหญ่เลยนะคะเป็นซีรีส์เรื่องตี๋เหรินเจี๋ยถ้าว่าไม่มีรายชื่อของจางรั่วหยุนนะคะร่วมแสดงในซีรีส์เรื่องนี้ในฐานะของ Main Actor นะคะแวมก็คงจะไม่ได้ดูแล้วมันก็จะเป็นอะไรที่น่าเสียดายมากๆพอคลิกเข้าไปดูนะคะใน EP ที่ 1 เท่านั้นแหละโอ้โหพี่น้องตั้งแต่นะคะ intro ตั้งแต่รายชื่อนักแสดงต่างๆ sound ดนตรีนะคะก่อนที่จะเข้าสู่เรื่องค่ะกับการแนะนำนะคะให้เครดิตเหล่าบรรดานักแสดงต่างๆผู้สร้างเป็นซีรีส์ปล่อยของที่แท้ true จริงๆค่ะของทีมงานสร้างซีรีส์เรื่องนี้ค่ะทั้ง sound ดนตรีนะคะทั้งมุมกล้องทั้ง costume โทนสีของซีรีส์คือมันเยี่ยมมากๆให้ความรู้สึกในแนวสืบสวนสอบสวนแล้วก็ย้อนยุคทำให้แวมนึกถึงนะซีรีส์เรื่องตำนานลั่วหยางและอีกหลายๆเรื่องที่ทำโทนสีของซีรีส์ออกมาได้แบบสวยงามมากๆคือยอดเยี่ยมชอบมากๆเลยค่ะแบบนี้นี่แหละซีรีส์ปล่อยของของทีมงานสร้างที่แท้ true จริงๆไม่ต้องใช้นักแสดงที่แบบหล่อจัดจ้านนะคะนักแสดงพระเอกของเรื่องนี้ก็เป็นพระเอกรุ่นใหญ่วัย 41 ปีซึ่งมีผลงานมาโอ้โหเยอะแยะมากมายไปหมดสำหรับซีรีส์เรื่องตี๋เหรินเจี๋ยซีรีส์จีนในแนวสืบสวนสอบสวนย้อนยุคค่ะเวอร์ชันนี้ดัดแปลงจากนิยายสัญชาติเนเธอร์แลนด์ของนักเขียนชื่อดังชาวเนเธอร์แลนด์เรื่องราวที่เกิดขึ้นในสมัยราชวงศ์ถังนั่นเองจางรั่วหยุนร่วมแสดงในเรื่องนี้ด้วยนะคะจางรั่วหยุนในเรื่องนี้ค่ะข่าวคราวก็ออกมานะคะว่าเขารับบทบาทตัวร้ายเนื่องจากว่าเขายังไม่ปรากฏตัวนะคะจาก EP ที่ 1 ถึง EP ที่ 8 ที่เพิ่งจะมีการ on air ไปจางรั่วหยุนยังไม่ปรากฏตัวแต่ตามข่าวออกมาว่าเขารับบทร้ายสำหรับในเรื่องนี้บทบาทของเตียวเสี่ยวกวนส่วนเตียวเสี่ยวกวนในเรื่องนี้จะกวนมากขนาดไหนนะคะเราก็ต้องรอติดตามไปด้วยกันในช่วงสัปดาห์หน้าไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะปรากฏตัวหรือยังซีรีส์ที่สนุกสนานมากๆแล้วก็ได้แง่คิดตามไปมุมกล้องสวยงามถึงแม้ว่าจะถ่ายทำในเหิงเตี้ยนแต่ว่าก็ปรับตกแต่งโทนสีและก็บรรยากาศออกมาได้ดูมีความแตกต่างและก็น่าติดตามมากๆพระเอกของเรื่องนะคะคุณโจอี้เหวยค่ะนอกจากนั้นยังมีนักแสดงชื่อดังอีกหลายท่านจงชูซีนะคะนี่สุดมากๆเรื่องนี้รับบทบาทเป็นฮองเฮาและบูเช็คเทียนแสดงดีมากๆค่ะเรื่องนี้จงชูซีสุดมาก costume ด้วยใบหน้าท่าทางการแสดงออกแล้วก็มีหวังลี่คุนค่ะที่ร่วมแสดงในเรื่องนี้เพิ่งจะ on air กันไปในช่วงวันที่ 6 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแวมก็แนะนำเลยนะคะซีรีส์เรื่องนี้ใครที่อยากจะดูซีรีส์แบบสนุกๆค่ะแนะนำเลยตี๋เหรินเจี๋ยนะคะเวอร์ชั่นปี 2024 นั่นคือซีรีส์เรื่องล่าสุดนะคะที่จางรั่วหยุนนั้นมีโอกาสได้ร่วมแสดงด้วย ในระหว่างที่เรารอซีรีส์เรื่องหาญท้าชะตาฟ้าปริศนายุทธจักรอยู่ ตัวอย่างล่าสุดก็มาแล้วนะคะ เจ้าพระคุณเมื่อไหร่จะ on air สักทีนึง แต่เขาบอกไว้นะคะว่าในปีนี้แหละปี 2024 จะเป็นเดือนไหนเราก็รอต่อไป อยากจะดูจนใจแทบจะขาดนะคะ ยิ่งเห็นตัวอย่างก็ยิ่งอยากที่จะดูจางรั่วหยุนหลี่ซิน แล้วก็มีทัพนักแสดงอีกเพียบไปหมดเลย พูดถึงซีรีส์เรื่องหาญท้าชะตาฟ้าปริศนายุทธจักรค่ะที่ on air ในช่วงปี 2019 เป็นปีที่คุณจางรั่วหยุนนะแต่งงานกับคุณถังอี้ซิน และเราก็รอซีซั่น 2 อยู่นานมากๆ จะว่าเรารอนานนะคะ ก็ยังไม่นานเท่ากับซีรีส์เรื่องนี้ คือในขณะที่แวมหาข้อมูลเกี่ยวกับคุณจางรั่วหยุนในช่วงของวันนี้ค่ะแวมก็ไปเจอซีรีส์เรื่องหนึ่งขนลุกเลยนะคะ 7 ปีแล้วค่ะ 7 ปีแล้วยังไม่มีวี่แววที่จะได้ on air เป็นซีรีส์ฟอร์มยักษ์มากๆ มีทั้งหมดเนี่ย 70 EP ด้วยกัน มี plan จะ on air ตั้งแต่ช่วงปี 2018 ซึ่งแวมไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทำไมซีรีส์ฟอร์มยักษ์เรื่องนี้ไม่ได้ on air สักทีหนึ่งทั้งๆที่ถ่ายทำเสร็จไปแล้ว และใน Official นะคะก็จบเสร็จสิ้นการโปรโมทตั้งแต่ช่วงปี 2018 บอกว่าจะ on air ทาง CCTV นั่นคือซีรีส์เรื่อง The Fated General จนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้ on air แฟนๆก็เฝ้ารอคอย คือแวมเพิ่งจะเห็นในช่วงของวันนี้เองนะคะว่าซีรีส์เรื่องนี้ซึ่งนำแสดงคุณจางรั่วหยุนเนี่ยยังไม่ได้ on air แวมก็เช็คดูตัวอย่างทั้งหมด แล้วก็อ่านเรื่องราวนะคะในการโปรโมทของ Official ซีรีส์เรื่องนี้ถ่ายทำกันทั้งหมดนะคะ 442 วันด้วยกัน ทีมงานก็ทำงานอย่างหนักมากๆ ใน Official บอกเลยนะคะว่า 442 วัน พี่น้องที่รักท้องฟ้าแจ่มใส เมฆก็แจ่มใส ฝนก็เบา ลมก็พัดเบาๆ ถ้าเราพบกันอีกในอนาคตเราจะต้องดื่มและพูดคุยอย่างแน่นอน เมื่อมองย้อนกลับไปที่ดินแดนอันกว้างใหญ่แห่งนี้ สายลมและผืนทรายผสมผสานเข้าด้วยกัน เป็นความทรงจำที่น่าจดจำเหลือเกิน ขอบคุณสำหรับการทำงานหนักของทุกคน นั่นคือเรื่องราวนะคะ ตั้งแต่ช่วงปี 2018 ที่อัพลงใน Official ของซีรีส์เรื่องนี้ค่ะ แล้วก็มีการเริ่มต้น survey ในพื้นที่ต่างๆ ตั้งแต่ช่วงวันที่ 22 สิงหาคมปี 2016 คือมันเป็นระยะเวลาการถ่ายทำการทำงานที่แบบนานนานหลายปีไม่พอนะคะ ผ่านมา 7 ปีแล้วก็ยังไม่ได้ on air อีก ตั้งแต่ช่วงปี 2018 ที่จะ on air จางรั่วหยุนรับบทบาทพระเอกของเรื่องค่ะ นางเอกเรื่องนี้คือเหมาเสี่ยวถง มีไปหวี่นะคะร่วมแสดงด้วย อู่เมิ่งหลง หลี่หงอี้ค่ะ หลี่หงอี้ในตอนนั้นนะคะ ก็เพิ่งจะเข้าวงการผ่านไป 7 ปีแล้วนะคะสำหรับซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์ที่บอกเล่าเรื่องราวนะการหาผลประโยชน์ของทหารอย่างกล้าหาญเขาเป็นแม่ทัพผู้ที่อยู่ยงคงกระพันและก็ชีวิตของเขานั้นลึกลับ และชื่อการต่อสู้ที่โด่งดังของเขาในฐานะของเทพแห่งสงครามที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ บันทึกการพ่ายแพ้อันน่าภาคภูมิใจของเขาแสดงให้เห็นความยิ่งใหญ่ของราชวงศ์ฮั่นอย่างเต็มที่จางรุ่ยหยุนรับบทบาทเป็นฮัวฉูปิงพระเอกของเรื่องซีรีส์เรื่องนี้อำนวยการสร้างกำกับโดยพ่อของจางรั่วหยุน คือจางเจี้ยน อย่างที่เราทราบออกมานะคะว่ามีข่าวๆจางรั่วหยุนเนี่ยฟ้องร้องพ่อของตัวเองด้วยอยู่ช่วงหนึ่งซีรีส์เรื่องนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องราวของราชวงศ์ฮั่นซีรีส์ในแนวดราม่าแฟนตาซีและก็สงครามเรื่องราวย่อๆใน My Drama List ก็บอกว่าเป็นเรื่องราวที่ติดตามความสำเร็จกล้าหาญของนายพลที่มีชื่อเสียงในสมัยราชวงศ์ฮั่นตะวันตกที่ชื่อว่าฮัวฉูปิงเขาเป็นลูกนอกสมรสของสาวใช้และถึงแม้เขาจะมีภูมิหลังที่ต่ำต้อยแต่เขาก็ยังคว้าโอกาสที่จะได้เป็นส่วนหนึ่งของราชวงศ์ด้วยทักษะการขี่ม้าการยิงธนูการต่อสู้และกลยุทธ์ทางการทหารเขากลายเป็นนักรบที่โด่งดังจากความกล้าหาญและความฉลาดเฉลียวในสมัยของจักรพรรดิอู่แห่งราชวงศ์ฮั่นและก็ซ่งหนูจากทางเหนือในก่อปัญหาตามแนวชายแดนซ้ำแล้วซ้ำเล่าองค์จักรพรรดิตัดสินใจที่จะปกป้องประชาชนของเขาด้วยการโจมตีและก็ยุให้ฮัวฉูปิงเข้าสู่สงครามเคารพและได้รับชัยชนะเป็นชัยชนะที่ไม่ธรรมดาและทำให้เขานั้นได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลในขณะที่เขายังคงเดินต่อไปเพื่อเอาชัยชนะศัตรูเขาได้รับฉายาว่าเทพเจ้าแห่งสงครามนี่ก็เป็นเรื่องราวย่อๆของซีรีส์เรื่องนี้ซึ่งแวมได้เห็นแล้วแวมเสียดายมากๆอยากให้ on air จังเลยสำหรับฮัวชูปิงในชื่อภาษาจีน 7 ปีผ่านไปแล้วนะคะกับการลงทุนมหาศาลเลยจนณเวลานี้ค่ะเมาเสี่ยวถงกลับมาร่วมงานกับจางรั่วหยุนอีกครั้งในซีรีส์เรื่องหาท้าชะตาฟ้าปริศนายุทธจักรในซีซั่นที่ 2 ตั้งแต่ครั้งโน้นนะคะร่วมงานกันตั้งแต่เมื่อ 8 ปีที่แล้วกับการถ่ายทำซีรีส์เรื่องนี้ในช่วงปี 2017 คิดเอาละกันนะคะพี่น้องด้วยเหตุผลอะไรไม่ทราบทำไมซีรีส์เรื่องนี้ถึงไม่ได้ on air ไม่มีใครทราบเหตุผลนะคะจริงๆว่ามันเกิดอะไรขึ้นแฟนๆนะทุกวันนี้ก็ยังไปคอมเมนต์อยู่เลยนะคะไปถามอยู่เลยว่าเมื่อไหร่จะได้ดูซีรีส์เรื่องนี้และถ้าหากว่าซีรีส์เรื่องนี้ on air เมื่อไหร่มันจะเป็นซีรีส์ที่แบบโห เรื่องยิ่งใหญ่มากๆน่าจะกวาดรางวัลเพียบกันเลยขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามรับชมเรื่องราวนะของพระเอกมากฝีมือจางรั่วหยุนนักแสดงชาวจีนนะคะ สำเร็จการศึกษาจากสถาบันภาพยนตร์ปักกิ่งในช่วงปี 2550 ค่ะมีรางวัลการันตีผลงานการแสดงมากมายตอนนี้ก็แต่งงานแล้วค่ะแล้วก็มีลูกแล้วกับนักแสดงสาวสวยนะคะถังอี้ซินมีลูกสาวด้วยกัน1คนนะคะอายุ 4 ขวบเกิดวันที่ 24 สิงหาคมปี 1988 ค่ะและปัจจุบันนั้นอายุ 35 ปีเราก็จะรอคอยผลงานของจางรั่วหยุนด้วยกันนะสำหรับพระเอกมากฝีมือท่านนี้ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ที่กำลัง on air อยู่นะคะตี๋เหรินเจี๋ยและหาญท้าชะตาฟ้าปริศนายุทธจักรรวมถึงผลงานในส่วนอื่นๆด้วยขอทุกคนมีความสุขมากๆในช่วงเทศกาลตรุษจีนนี้นะคะซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้สวัสดีค่ะ